มันเหงาอยู่คนเดียว วันนี้ไม่มีแอลมอนมาด้วย แป๊บนึงแป๊บนึงต้องพูดนี้ก่อนทุกคนคิดถึงแอลมอนกันไหม งั้นเดี๋ยวผมโทรให้ ไม่รู้มอนจะรับหรือเปล่านะผมลองโทรดู โอ้ยอยู่แล้วครับซัมซุง <laughs> อย่าลืมไปเปลี่ยนใช้ เอส ยี่สิบห้าแล้วนะครับ อ่าไม่ไม่มีตังค์ <laughs> เฮ้ยไม่รับอ่ะ เดี๋ยวผมลองโทรไลน์ดู จะ เป็นกับเธอ รักษาที่ ฮัลโหลฮัลโหล
คนดูนะ สวัสดีครับ
อะไรนะ
ที่ไหนอ่ะ
อยู่ระยองไง
อ๋อ สวัสดีครับชาวระยอง
เอาไม่ไม่พูดเลยเหรอ
ต่อเลโก้อยู่มีอีกเยอะเลย
เอาเหรอ อยู่ไหนนี่
อยู่บ้านเลยกลับกี่โมงอ่ะ
ไม่วันนี้ไม่กลับ วันนี้เนาะ เอ้ยกลับกลับก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยวโป๊ะ
โอเคโอเค
เอาเราเราไม่พูดอะไรกับคนอื่นเขาหน่อยเหรอ โอเคโอเคถามก็ได้ คิดถึงพอๆกันไหมคิดคิดถึงพอๆไหม
คิดถึงสิ
คิดถึงขนาดไหน
โอ้ยถ้า ตามไปได้คงตามไปแล้วเนี่ย
โอเคโอเค ไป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 ละ แล้วทำทำไมแต่งหน้าแต่งหน้าอยู่บ้านเหรอ
ไม่ไปทำงานมา
เอาเหรอ อ๋อเอามอนมอนวันนี้อ๋อวันนี้มอนไป ไปแถวอะไรนะเซนโบร โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว
อยากมาโอเคบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีกันสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
โอเค โทรให้แล้วนะ คิดถึงม่อนเหรอ เอาแล้วผมล่ะ